ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Final Fantasy VII Ever Crisis กันต่อ และผมก็ได้ทำการเล่นเกมนี้เป็นเวลา 24 ชั่วโมงแล้ว ก็ลองผิดลองถูกมั่วไปเรื่อยฮะ วันนี้เราก็จะมาให้สูตร เร่งโต เร่งสีเร่งโต เร่งโตไวอะไรประมาณนี้ เก็บให้เวลให้ไวที่สุดอะไรประมาณนี้ เอาแหละ และเลเวลที่ผม ถึงตอนนี้ก็46 47 แล้วก็ 49 นะ เพราะ 49 อึ๊บ อ่ะ 46 47 49 โอเค คือที่aerith มา 49 เพราะว่ามันลง CO ไง แต่วันนี้เราจะมาให้สูตรเร่งโตแล้วกันนะ เป็นปลาทอง ก็ step แรกเลยฮะ ลง story จนกว่า จะปลด character อันนี้ก่อน เพื่อทำให้เราสู้ได้ง่ายขึ้น แล้วก็มาอัพของข้างในให้มันเต็มๆไปซะ เราจะได้เวลง่ายๆนะปลดล็อก เนี่ยเราก็แบบลูดเลย ลูดพึบอย่างเงี้ยเลยพึบพึบลูดไป นี่เราก็ได้ status ด้วยได้ stat ได้เลือด เอาหมดนะเอาหมดลูดหมดพึบ วันนี้ไม่ปลดวะ อ๋ออันนี้ยังไม่มียังไม่มี เนี่ยเราก็ลูดไปเลย เดี๋ยวนะ เอาอันที่ยังไม่ใช้หน้านี้ก่อน อันไหนใช้เราข้ามไปก่อน เพราะเราอาจจะต้องใช้ใน อนาคตอาจต้องใช้เนี่ยปลดท่าไม้ตายเนี่ย ท่าไม้ตายของยูฟี่ตอนนี้คือผมเพิ่งปั้นยูฟี่นะ ตอนแรกเพิ่งเล่น cloud แต่ว่า cloud คนเล่นเยอะแล้วไง เราเล่นตัวอื่นบ้าง อ่ะปลดล็อกไปอย่างนี้ยาวๆ พอเราปลดไปสักระยะหนึ่งก็ ตัวเราก็จะเก่งขึ้นนั่นเอง stat เราก็จะเยอะขึ้นเนี่ยเวล50ก็จะได้ขึ้นไปอีกข้างบนอีก อ่ะ สิ่งที่เราต้องปลดก็คือโหมดนี้ ก็คือเราต้องเล่นโซโล่จนกว่าจะปลดอันเนี้ยผมจำไม่ได้เหมือนกันนะเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ปลดเอง และ ของที่เราเอาไปอัพ Enchant Quest Training Quest นี่ ไอ้พวกนี้นี่จะเอาอันไหนก็เลือกเอา ถ้าเกิด power ถ้าเกิดเลือก power price นะ power price หรือ power price อ่านว่าอะไรวะ price ก็ได้เอา price ก็ได้ เอาว่าชิ้นส่วนพลังงานแล้วกัน เออ อันนี้มันจะเน้นเอารูปดาบ power price power price เออสักอย่างนั่นแหละอ่ะก็ magic อันนี้ก็เน้นเวท เน้น heal ก็คือเราลงอันนี้เพื่อเอาลูกแก้วนั่นแหละ เราเอาไปอัพอันเมื่อกี้ พอเราอัพไปถึงจุดๆดึงมา เราจะได้สูตรเร่งเวลเร่งโตแล้ว นะ Character EXP มาดูกันว่าเราจะได้เวลเยอะขนาดไหน เดี๋ยวผมจะลงอันนี้เลยแล้วกัน นี่ มันจะมีตรงนี้ให้ติ๊กถ้าเกิดใครยังไม่เคยผ่านอ่ะมันจะเป็น unused หรือไม่ก็ไม่มีให้ติ๊กเนี่ยจำไม่ได้ เราจะติ๊กให้สุดไปเลยเหมือนลงทีเดียวครบ9รอบไปเลย ใช้ stamina ขนาดนี้คือมันแจก stamina เรามาเยอะอยู่แล้วแจกมาเยอะมาก เราก็ลูดให้มันเยอะๆไปเลย มาดูกันว่าเราจะได้กี่เวลนะ นี่ตอนนี้ 46 47 49 นะ เดี๋ยวเร่งเวลเร่งโตไปฮะ let's go ถ้าใครยังไม่ไหวก็ค่อยๆเลื่อนลงมาก็ได้ ไปเลือกพลังที่น้อยกว่านี้ ลดเสียงก่อนเลย เอาแหละมาดูกันว่าได้กี่เวลดีกว่า เมื่อกี้เรากดไปประมาณ9ใช่ไหม ชึบ นี่เวล up เลยเป็นไง เนี่ยผมว่าใช้สูตรนี้แหละในการเก็บเวลเนี่ย เมื่อกี้อะไรวะ46 47อันนี้เป็น4เอาง่ายๆ EXP ที่ใช้ up ประมาณ 400,000 ใช่ไหมเราได้มา 400,000 กว่าเนี่ย แปลว่าเราน่าจะได้รอบเราเวลเลยนะ คือถ้าเราเวลน้อยกว่านี้แบบพุ่งปี๊ดเลยนะ นี่ได้โคตรเยอะเห็นไหม เดี๋ยวผมจะลองเอาตัวน้อยๆ เอาตัวที่เวลน้อยๆแต่ว่าให้ตัวแบกตัวเดียวพอ เอาสัก 25,000 พอ เราเปลี่ยนแต่นี่เป็นตัวเวลน้อยๆ ใครดีวะเอาหมาแล้วกันหมาเวล21เร่งเวลเร่งโต เราก็กดรูดเหมือนเดิม สองคนน่าจะไหวแหละ ไปฮะเราเล่นตัวหลักกับยูฟี่นะ ดูว่าเรื่อง21ที่ 25,000 ถ้าเกิดมันไหวผมจะอัพขึ้นไปอีก
ユーフィーちゃんのおとり。
ก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นไปเร่งเวลเร่งโต
ユーフィーちゃんの大勝利。
ได้มา2เวลเลยไม่ใช่2 29อลิส50เลย ได้มา9เวลเห็นไหม แป๊บเดียวเองเห็นไหม อันนี้แบบผมว่าถ้าไปสูงกว่านี้น่าจะได้อีก เมื่อกี้ 25,000ไหมอันนี้เลยเอา 40,000ไหววะ ลอง 40,000นะลอง 40,000แม่งเลย ดูฮะว่าเร็ว30ไม่เอา30อ่ะเอาตัวอื่นตัวอื่นเอาให้มันน้อยกว่านี้เอาแบบพุ่งปี๊ดเลย เอาใครดีเอาใครดี เอาแซกมาแล้วกันมาแซกพี่แซกมาพี่แซกมา มา ดูจากเวลพี่แซกเวล21ถ้าเรากด 40,000 9 รอบพุ่งขนาดไหน สบาย มาดูเวลแซกดีกว่า21จะเป็นเท่าไหร่ เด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  ดูพี่แซกกันดีกว่า จากเวล21กลายเป็น35ไหมโคตรไว นี่แหละสูตรเร่งเวลเร่งโตที่ผม ลองผิดลองถูกมานะประมาณนี้ ถ้าเกิดใครอยากได้พวกที่ตีอาวุธก็เหมือนกันผมก็ทำเหมือนกันนะเนี่ยผมไปตีอาวุธขั้นสุดแล้ว ตีแบบ สุดอะสุดสุด ตีขั้นสุด วิธีได้อาวุธสีแดงก็คือได้อาวุธซ้ำอันเดิมมาแล้วมันจะให้ปลด over boost over boost อันนี้มันจะได้อันนี้มา200อันถ้าเกิดเราได้อันซ้ำนะ เราสามารถปลดเป็นดาวแดงได้ ประมาณนั้นแหละอันนี้แถมโอเควันนี้ก็สูตรเร่งเวลเร่งโตก็ประมาณนี้นะ เป็นไงโคตรดี นี่แซกแป๊บเดียวตุ้มเดียว35เลย เนี่ยเราอยากเราเล่นตัวไหนไปก็ได้เป็นตัวหลักอะแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนทีหลัง พี่ cloud กลับมาได้แล้ว เอาตัวอื่นไปเวลได้แต่ช่วงนี้ผมจะเอาตัวพวกนี้ เวลไปก่อน ไว้เจอกัน See you again next time.